นายกรัฐมนตรีเดินทางไปร่วมการประชุม World Economic Forum ณ เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส ถือเป็นการเดินทางเยือนยุโรปครั้งแรกในฐานะผู้นำรัฐบาล ระหว่างวันที่ 15-19 มกราคม 2567 ค่ะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เดินทางถึงเมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส เพื่อเข้าร่วมการประชุมกรอบ World Economic Forum หรือ WEF มีการหารือ Country Strategy Dialogue on Thailand โดยนายกรัฐมนตรีได้นำเสนอยุทธศาสตร์ของประเทศไทย การกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมย้ำว่าประเทศไทยเปิดแล้ว นอกจากนั้นยังได้นำเสนอโครงการ Land Bridge โดยยืนยันเรื่องการอำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ ซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ โดยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับภาคเอกชนหลากหลายบริษัทที่มาเข้าร่วมในการหารือครั้งนี้ด้วย นายกรัฐมนตรีได้พบผู้นำและอดีตผู้นำหลายคน เช่น นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรเบลเยียม ซึ่งได้หารือกันถึงเรื่องเที่ยวบินตรง ระหว่างสนามบินบรัสเซลส์ของเบลเยียมกับประเทศไทย นายกรัฐมนตรีรับปากจะไปหารือกับการบินไทยต่อไป รวมทั้งการยกระดับหนังสือเดินทางของไทย เพื่อให้สามารถขอวีซ่าและเดินทางไปยุโรปได้ง่ายขึ้น การเจรจาเรื่อง FTA ไทย EU ซึ่งคาดว่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้น ซึ่งสหภาพยุโรปนับเป็นคู่ค้าที่สำคัญของไทย ส่วนการพบกับนางสาววิโอลาอัมแฮด ประธานาธิบดีสวิตเซอร์แลนด์ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าได้รับเกียรติให้เข้าพบ เพื่อหารือในเรื่องความตกลงทางการค้าเสรี ระหว่างไทยกับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรป ที่มีการเจรจากันมานาน โดยที่ทั้งสองประเทศมีความตั้งใจที่จะบรรลุข้อตกลงให้ได้ ภายในปีนี้ เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนของทั้งสองประเทศ นอกจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้พบกับนายโทนี่แบลร์ อดีตนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร หารือด้านการผลักดันความร่วมมือ ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศร่วมกันของโลก โดยมีความตั้งใจที่จะหาความร่วมมือกับประเทศไทย และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นายโทนี่แบลร์เชื่อมั่นว่าการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลและองค์กรต่างๆ จะช่วยทำให้ประเทศมีการพัฒนาขึ้นได้โดยรวดเร็ว